<coughs> วันนี้มาแปลกนะครับทุกคน แต่ว่าทุกคนก็น่าจะเห็นปกคลิปอยู่นะว่าผมจะทำอะไรวันนี้ วันนี้ผมจะมาสอนแก้ lag Blox Fruits นะสำหรับคนที่แบบว่าเครื่องไม่แรง แบบว่า lag ๆอะไรเงี้ย แต่ว่าผมจะสอนให้มันลื่นนะครับทุกคน ใน Blox Fruits นะ อ่า map อื่นก็สามารถทำได้นะครับ โอเคมาก่อนแรกนะครับ ผมก็จะกดตั้งค่านะ แล้วทุกคนก็กดอันสองนะ กดตรงนี้นะ เพราะผมอ่านอังกฤษไม่ออก อ่ะ กดไป รอมันทำงานนะครับ ทุกคนรอดูพื้นผิวได้เลย มันจะเปลี่ยนไป เห็นปะมันจะกลายเป็นแบบว่าภาพเรียบง่ายนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกดตรงนี้นะครับ กดอะไรวะ กดบนซ้ายที่มันเป็นสี่เหลี่ยมของ Roblox เผื่อทุกคนไม่รู้นะ กดเข้าไปปุ๊บ กดการตั้งค่า อืม แต่ว่าปัจจุบันนี้เขามีถึง อ่าหกสิบ frame rate ถึงสองร้อยสี่สิบ frame rate นะครับ ทุกคนอยากได้ไหน ทุกคนก็เลือกอันนั้นแหละ มาก่อนแรกเลยนะครับ ทุกคนเห็นกราฟิกปะลดให้หมดเลยครับ แค่นี้แหละ อ่าพอทุกคนลดหมด ใช่ไหมตอนแรกของทุกคนจะเป็นอย่างนี้ อ่าอัตโนมัติใช่ปะคนเลือกมาตรงนี้ดีกว่าด้วยตนเองเพราะมันจะลื่นกว่าสำหรับที่ผมคิดนะ โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลือกเซิร์ฟที่ดี เวลาเล่น Blox Fruits ครับ เลือกเซิร์ฟที่ดี ย้ำว่าอันนี้ผมไม่รู้นะว่า แต่ละแบบจะเหมือนกันหรือเปล่า แต่ผมย้ำว่าแนะนำให้อยู่สิงคโปร์นะครับทุกคนสิงคโปร์อ่ะหรือน่าน่าจะรู้จักกันนะ เออเนี่ย ถ้าสิงคโปร์มันจะ ping ประมาณหกสิบ frame rate นะครับ อ่า มันก็จะแก้ทำไม่ให้ lag หรือหน่วงหรือ ping ใด ๆ นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทุกคนต้องเน็ตดีด้วย อ่าไปหาเติมเน็ตแรงๆอ่ะ ก็ลื่นแล้วแค่นี้แหละ มันก็มีประมาณนี้แหละทุกคนก็ถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากเข้า Discord พี่นะครับ ก็ อยู่ใต้คำอธิบายคลิปนี้เลยครับ มันจะมี Discord อยู่ รูปสัญลักษณ์ Discord อยู่อะลองเลื่อนดู มันจะมีอยู่กับเกี่ยวกับอะไรเงี้ยเออ ทุกคนก็กดเข้า Discord พี่ได้เลย เผื่อน้องๆจะได้มาคุยกับพี่ คลิปนี้พี่ไม่มีอะไรมากหรอก เพราะว่าช่วงเนี้ยมีอะไรเยอะแยะไปหมด เออ ก็เดี๋ยวเราว่างๆผมจะทำคลิปนะ ก็เนี่ยที่ผมมาทำคลิปเพราะว่ามันหกวันแล้วไง เออ ผมก็เลยมาทำคลิปให้ทุกคนดู แต่ว่าอันนี้ยังไม่ทำยังไม่ได้ทำคลิปจริงจัง แต่ว่าเขาน่าจริงจังแน่นอนไอ้น้องรัก อย่าลืมเข้าดีพี่ด้วยล่ะ เพื่อติดตามผลงานพี่ต่อไปไอ้น้อง หรือว่าจะส่ง fan art ให้พี่ก็ได้นะ โอเคครับ บ๊ายบาย พี่สอนเท่านี้แหละ